บรรยากาศวันวิสาขบูชา อาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ที่บวรสันติอโศก ช่วงเช้ามีญาติโยมมาใส่บาตรท่านสมณะท่านสิทธมาศที่ออกบิณฑบาตตามปกติทุกเช้า แต่วันนี้ดูจะคึกคักเป็นพิเศษ เพราะเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ซึ่งพุทธศาสนิกชนต่างรู้ดีว่า วันนี้เป็นวันที่ตรงกับพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน จึงให้ความสำคัญกับการมาวัด ทำบุญทำทานเสียสละ และได้พบปะญาติธรรมที่เป็นมิตรดีสหายดี บรรยากาศใส่บาตรเป็นไปด้วยความอบอุ่น ท่านสมณะท่านสิทธมาศก็ทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกับญาติโยมอย่างเป็นกันเอง ซึ่งวันนี้มีการจัดโรงบุญแจกก๋วยเตี๋ยว รับประทานฟรีที่ชมร เพื่อรำลึกถึงพ่อครูสมณโพธิรักษ์ จัดโดยคุณตุ๊กอัศวิน สมาชิกกลุ่มอุโบสถศีล สมาชิกทั้งพี่น้องและญาติธรรม ก็มารับประทานกันด้วยความอิ่มเอม ขอขอบคุณผู้ให้ที่เสียสละ ขอบคุณผู้รับทุกท่านที่ร่วมทำให้ทานนี้มีผลบริบูรณ์ ช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 9:30 น.ก็มีกิจกรรมเทศน์ก่อนฉัน แสดงธรรมโดยท่านจันทร์สมณะเพาะพุทธจันทเศรษโถ วันนี้มีญาติโยมมาฟังธรรมกันเยอะ โดยเฉพาะมีสมาชิกที่เป็นเด็กมาร่วมด้วย ท่านจันทร์ให้เด็กๆมานั่งข้างๆ และร่วมมีบทบาทการพูดคุยตอบปัญหา มีการเล่านิทานให้เด็กๆฟัง และให้เด็กๆมีส่วนร่วม ทำให้เป็นบรรยากาศการฟังธรรมที่สนุกสนานมากเลยค่ะ หลังจากฟังธรรมเสร็จ เด็กๆก็ได้ฝึกประเคนอาหารถวายท่านสมณะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ